สวัสดีครับทุกท่าน พบกันยามค่ำนะครับ ทานข้าวทานน้ำกันแล้วเราก็ มาชมพระกันนะฮะ นี่ก็เอา สมเด็จพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ หรือว่าหลายคนก็จะเรียกว่าสมเด็จมีชายจีวรบ้างนะครับบล็อกแม่พิมพ์นี้ก็เป็น พิมพ์ใหญ่พระประธานที่ เป็น พระของ ที่ว่ากันว่านะที่ว่ากันว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์อีก อีกองค์หนึ่งนะครับอีกอีกบล็อกหนึ่งนะครับอีกบล็อกหนึ่ง ซึ่งองค์นี้ก็จะมีเนื้อขาวนะครับเนื้อขาว แกร่ง เงานะแกร่งเงาเป็น เป็นเงาเป็นเนื้อเหมือนหินอ่อนนะครับเหมือนหินอ่อนนะครับ เนื้อจะเหมือนหินอ่อนพื้นผิวด้าน ด้านล่างจะไม่เรียบตึงนะฮะ องค์นี้จะไม่เรียบตึงจะเป็น เป็นคลื่นคลื่นเป็น นูนนูนนะครับเป็นคลื่นคลื่นเป็นนูนนูน เป็นคลื่นคลื่นเป็นนูนนูนนะครับความคมชัดของพิมพ์ ก็จะมีความสวยงาม นะครับ ในบรรดา ช่างหลวงที่แกะ บล็อกแม่พิมพ์ถวายสมเด็จพุทธจารย์โตนี่ หลวงวิจารณ์นะครับได้ได้รับการยอมรับว่าเป็นคนที่แกะแม่พิมพ์ออกมาแล้วได้เสมือนจริงและได้สวยที่สุดนะฮะได้สวยที่สุดนะฮะแต่นะครับ แต่ใช้คำว่าแต่นะ เราก็รู้มาอีกนะครับเราก็รู้มาอีกแล้วครับว่า มี อีก สองสาม ท่านนะฮะรวมถึงอาจจะมี ก่อนหน้านั้นด้วยก็มีนะครับหรือว่าเป็นช่างชาวบ้านหรือว่ามีผู้ศรัทธาแกะบล็อกแม่พิมพ์ถวายนะครับซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายทั้งพิมพ์ชาวบ้านทั้งพิมพ์หลวงอะไรอะสิทธิการโยธารักษ์อะไรหลวงวิจิตรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหลากหลายมากมายนะครับแต่แต่เซียนเขาเล่นกันก็พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เนื่องจากมีความสวยนะครับมีความสวยงดงามทั้งเรื่องพิมพ์ทรง ทั้งพุทธลักษณะอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็เป็นที่ เป็นที่เขาว่ากันมาผมก็มาว่าต่อนะไม่ว่ากันละกันนะครับ ก็น่าจะศึกษาตำราเดียวกันนี่แหละ <laughs> นะ นะทฤษฎีอะไรต่างๆนะผมว่านะทุกคนนะเป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับศึกษามา อ่านมานะครับเริ่มแรกเดิมทีก่อนเล่นพระเนี่ยต้องไปหาหนังสือมาอ่านนะก็จะอ่านตำราเดิมๆซ้ำๆซากๆไปเรื่อยๆนะครับซึ่ง บางท่านก็บอกว่า บางท่านก็บอกว่า มีทำก่อนหน้านั้นที่ไม่ ไม่ได้ผสมตังอิ้วนะครับเนื้อจึงผุจึงหาน้อยจึงหาเจอน้อยนะครับแต่ท่านลืมถ้าเราสังเกตไปนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากคุณพี่ประวิทย์นะฮะคุณพี่ประวิทย์ท่านก็บอกว่าอ้าว น้องเงาเซียนลองลองคิดดูนะพวกที่เขียนตำรามาบอกว่า พระยุคแรกๆนะยุคแรกๆเป็นพระที่ไม่ได้สมน้ำมันตังอิ้วจึงผุจึงไม่สวยจึงยุ่ยสลายได้ง่ายนะครับ ท่านก็บอกให้ถ้าถ้าแบบนั้นน่ะ ลองไปดูวัดพับดูสิ ทำก่อน ทำก่อนสมเด็จ วัดระฆังอีกใช่ไหมฮะที่เราทราบกันมานะฮะสมเด็จวัดพับทำไมเนื้อสวยเนื้อเงาเนื้อแกร่ง นะครับอันนี้ก็ ก็เป็น ข้อคิดนะฮะข้อคิดแง่คิดอีกอย่างหนึ่งว่าเราเล่นพระเนี่ยบางที อ่านแล้วก็ต้องมาคิดวิเคราะห์และแยกแยะดูด้วยนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับ ทีนี้เราก็ต้องดูองค์รวมนะครับดูองค์รวม บางท่านก็เน้นแต่พิมพ์อย่างเดียวไม่ดูเนื้อบาง บางทีเล่นเนื้ออย่างเดียวไม่ดูพิมพ์มันก็ มันก็ต้องไปพร้อมๆกันนั่นแหละครับแต่ผมจะให้เปอร์เซ็นต์ ของเนื้อหามากกว่าพิมพ์ทรงนะเพราะว่าพิมพ์เนี่ย เพราะว่าพิมพ์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แกะออกมาจากบล็อกเนื้อนิ่มๆอยู่อาจจะบิดจะเบี้ยวหรือว่าอาจจะหลุดจะแตกจะอะไรหลายๆอย่างด้วย ด้วยความเป็นมนุษย์เราอะนะครับมันไม่ใช่เครื่องจักรที่จะทำออกมาปั๊มตึมตึมตึมออกมาเหมือนขนาดเหรียญบางทียังไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะครับองค์ที่ร้อยที่พันขึ้นไปมันก็จะเริ่มไม่คมอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มีมีสิทธิ์เป็นไปได้หมดนะครับเล่นพระก็ดูหลายๆอย่างดู ดูรวมๆดูองค์รวมนะดูองค์รวมดูองค์รวม มาส่องเนื้อกันดีกว่านะองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อขาว เนื้อขาวนะครับแต่มีความ ความเงาเหมือนหินอ่อนนะกันนะฮะมีความคมนะครับมีความคม ดูเกตก็ยังคมอยู่นะแขนทิ้งดิ่งลงมานะครับ หัวเข่าเป็นหน้าแข้ง เป็นสันมาเลย ยุคกลางๆของหลวงสิทธิการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่มีสันหน้าแข้งแบบนี้นะ จะเป็น หัวเข่าจะเป็นกลมๆเป็นรูปทรงแค่เป็นรูปหน้าตักหน้าตักนะพอหลวงวิจารณ์ท่านมาดูแล้วมันเออมันยังไม่เหมือนท่านก็มาแกะพิมพ์ให้มันมีสันหน้าแข้งมีหน้าแข้งมีอะไรให้มันเส้นสายลายพิมพ์มันอ่อนช้อยลงอีกนะฮะคือถ้ายุคกลางๆจะเป็น เป็นแม่พิมพ์อีกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับจะจะทื่อๆแบบนี้นะครับจะทื่อๆเห็นไหม แต่เนื้อเนื้อจัดกว่ากันเยอะนะครับเนื้อจัดกว่าหัวเข่าเห็นไหมฮะยุคแรกๆจะเป็นแบบกลมๆทำให้ดู ทำให้ดูเป็นแค่พระพุทธรูปนั่งนะแต่เส้นสายลายพิมพ์จะใหญ่ใหญ่ใหญ่ฐานก็จะไม่ค่อยสวยนะครับจะไม่ค่อยสวยแต่พอหลวงวิจารณ์ท่านท่านมาดูแล้วมันไม่ค่อยสวยท่านก็มาแกะนะ เนื่องจากอะไรฮะ เกิดจากการพัฒนานะด้วยมนุษย์ของเราอันไหนที่มันดูแล้วไม่สวยมันต้องมีต้นแบบแหละนะต้นแบบพอ เราทำอันนึงไม่สวยเราก็ทำอันสองอันสองไม่สวยเราทำอันสามมันก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับจนมาเป็นบล็อกของหลวงวิจารณ์ที่เขาว่าสวยที่สุดนะฮะนะฮะเห็นไหม คมหน้าแข้งคมฐานมีความอ่อนช้อยงดงามนะฐานสิงห์นะครับฐานข้างล่างนะครับ องค์นี้ก็ตัดขอบนะครับ องค์นี้ก็ตอนแรกเป็นฝุ่นๆแหละองค์นี้ผมก็อีกองค์หนึ่งนะที่ผมปัด ปัดล้างด้วยน้ำอุ่นด้วยนะครับก็คราบขี้ฝุ่นขี้ไคลก็จะออกไปบ้างนะต้องการให้เห็นเนื้อนะครับต้องการให้เห็นรอยตัดนะฮะรอยตัดจะเห็นเฉียงๆเห็นไหมเห็นริ้วๆริ้วๆนิดหน่อยนะฮะแต่ไม่เยอะพระจะโก่งๆนิดนึงนะฮะ พระจะย่นพอย่นทำให้มีการปิแตกนะฮะปิแตกนะพวกนี้ปิมานานแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งปินะปิตั้งแต่พระหมาดๆพอมาผึ่งแดดผึ่งอะไรผึ่งลมความชื้นจากพระหลุด ความชื้นจากในเนื้อพระก็แห้งระเหยออกไปก็พระ พวกนี้มันเป็นพระเนื้อผงเนาะเนื้อผงเนื้อปูนเปลือกหอยเนื้ออะไรผสมกันหลายอย่างมันก็ แตกนะฮะ ไม่ไม่ใช่ว่าจะเป็นอะไรนะขนาดแม้แต่ปูนซีเมนต์ทุกวันนี้นะครับถ้า ถ้าลองผสมแล้ว น้ำไม่ถึงนะลองเทเทแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับจะมีการแตกกันอะไรช่างจะรู้ดีนะฮะลอง คนไหนเป็นช่างปูนหรือว่าเคยเห็นคนทำปูนจะรู้ดีนะแม้แต่ปูนฉาบบ้านเราเนี่ยนะครับ ผสมจนเละจนละเอียดมากแล้วเวลาฉาบฉาบขึ้นพอ แห้งนะครับไม่ปั่นไม่อะไรมันก็จะแตกระแหงขึ้นมานะครับนี่คือเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาพระก็เช่นกันนะครับมีหลักการพิจารณาไม่ยากนะ เรามาดูเนื้อนะครับองค์นี้ก็จะเป็นเนื้อขาวอีกองค์หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเพิ่ง ทำความสะอาดมาใหม่ๆเลยนะครับทำความสะอาดมาใหม่ๆก็เห็นเนื้อเอาเนื้อสวยๆนี่แหละครับมาให้ชมกันนะครับพวกขี้ฝุ่นขี้ใครอะไร ไม่อยากให้ดูนะฮะดูเนื้อพระจริงๆนะครับจะมีความเงา ตรงนี้จะบิ่นไปนะฮะเห็นไหมเส้นซุ้มตรงเนี้ยพอมีพอบิ่นไปแล้ว เกิดการพัฒนาของเนื้อนะครับ เนื้อที่บิ่นไปกับเนื้อที่ยังอยู่ก็ ผ่านการเวลามาพร้อมๆกันก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกันเนี่ยนะฮะ ชุดเนื้อขาวนี่ นานๆจะเก็บไว้แล้วออกมาให้ชมก็ มีไม่ค่อยเยอะนะฮะส่วนมากจะเป็นเนื้อแบบ เนื้อจะไม่ค่อยขาวจั๊วะแบบนี้นะฮะอันนี้ก็ขาวๆพื้นผิวก็ มีความละเอียด มากนะฮะพื้นผิวนะเนื้อนะหมายถึงว่าแต่พอพื้น พื้นก็จะเป็นคลื่นๆเห็นไหมครับเนี่ยเป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นบ่อนี่เขาเรียกว่ามีการยุบมีการแยกมีการย่นในรอยย่นรอยย่นของเนื้อนะครับ รอยย่นของเนื้อนะครับนี่ก็เป็นลักษณะการหนอนด้นนะหนอนด้นเห็นไหมทั้งข้างๆเกศจะเป็นหลุมเป็นบ่อลักษณะเหมือน เหมือนหนอนด้นออกมามันเหมือน เหมือนนะฮะ ของเน่าๆอ่ะเหมือนของเน่าแล้วหนอนเจาะหนอนซอนไซอะไรอย่างเงี้ยนะคนโบราณเขาเปรียบเทียบนะฮะ หน้าตาพระก็จะขาวเกศจะคมมากนะครับองค์นี้เห็นไหมฮะ หลายคนคงจะชอบเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อแกร่ง แก่งแห้งนุ่มตานะฮะ แก่งแห้งนุ่มตา ดูขอบนะฮะฐานใช่ไหม มีความคมคมของเนื้อ ของพิมพ์นะครับเนื้อด้านในก็จะเหี่ยวย่นเหี่ยวย่นมวลสารบางสิ่งบางอย่างก็หลุดล่อนออกไปก็ทิ้งหลุมบ้างหลุมเล็กบ้างหลุมใหญ่บ้างเป็นธรรมดานะฮะเป็นธรรมดา องค์นี้มวลสารจะค่อนข้างจะเห็นได้น้อยนะจะอยู่ด้านหลังอาจจะเห็นชัด นะครับนะเพราะว่าเป็นเนื้อละเอียดนะฮะเนื้อละเอียดมวลสารก็ จะ อาจจะจมอยู่ในเนื้อนะครับตรงนี้ก็จะมี เขียวๆติดมานิดนึงนะเห็นไหมฮะ นี่คือเนื้อนะครับพื้นผิวของพระขอพักมือแป๊บหนึ่งนะครับเก่งมากเลยนะทำทำคลิปขยายอย่างเงี้ยส่องแล้วก็พยายามโฟกัสแสงโฟกัส มือให้มันได้กับเลน นะครับกับเลนโทรศัพท์อย่างเงี้ยนะเพื่อจะให้ทุกท่านได้ชมกันจริงๆนะครับด้วยความตั้งใจจริงนะไม่ได้มีอะไรจะมาอวดรู้อวดเป็นเซียนเป็นอะไรหรอกครับไม่ไม่ไม่นะเป็นเป็นคนนักสะสมเป็นคนเล่นพระธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับ ก็มีความตั้งใจอยากเอามาแบ่งปันกันดูนะครับมีแบ่งปันกันดูนะครับ เป็นแค่เงาเซียนนี่แหละครับเป็นแค่เงานะครับไปไหนก็ไปกัน เขารู้เรารู้นะฮะ เขารู้เรารู้ เขาเห็นเราเห็นนะฮะ เป็นเงานี่แหละครับดีนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปอยากเป็นเซียนหรอกครับ <laughs> คำว่าเซียนนี่มัน เซียนบอลเซียนไฮโลเซียนไพ่เซียนพนันอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยจะเป็นมงคลเท่าไหร่เป็นเงาก็พอ นะครับ คำว่าเซียนมันเท่เกินไปนะครับคำว่าเซียนนี่มันมาจากภาษา ภาษาจีนนะภาษาจีนคนจีนเขานับถือพวกเซียนต่างๆอะไรเงี้ยนะหมายถึงผู้ที่มีความรู้เก่งกล้ามีฤทธิ์มีเดชอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่ถึงขั้นนั้นเราก็ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สามารถอะไรมากมายนะก็แค่ชอบนะฮะ นี่มวลสารจะเริ่มเห็นแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะมีเม็ดแดงเม็ดนึง ติดกับผิว นะฮะ เล่นแค่ชอบจริงๆนะเล่นพระสมเด็จเนี่ยเพราะมันเยอะมากนะฮะเห็นแต่ละองค์ก็สวย สวยไปอีกแบบอีกอย่างนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นคราบขี้ไคลฝุ่น คราบขี้ไคลฝุ่นนะที่ติดเกาะฝังแน่นนะที่หนาๆผมก็ปัดออกไปหมดแล้วนะครับ ที่หนาๆผมก็ปัดออกไปหมดแล้วก็เหลือบางๆที่มันฝังในเนื้อนะครับ ก็ต้องทิ้งไว้บ้างไม่งั้นเดี๋ยว ขาวเกินไปก็ไม่สวยนะ เหมือนผู้หญิงอ่ะไปฉีดมาผิวขาวอะไรเงี้ยขาวขาวเวอร์ก็ไม่สวยนะต้องขาวๆด่างๆดำๆมีสิวบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะ ดำๆก็สวยไปอีกแบบนะฮะขาวๆก็สวยไปอีกแบบ นี่คือเนื้อนะมีมวลสาร แป๊บนึง เห็นไหม เนื้อไม่ไม่เรียบนะฮะเห็นไหมเป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ส่วนที่ถูกสัมผัสก็จะเนียนขึ้นมาแล้วก็ เป็นเงาสว่างนะครับ ผ้าแบบนี้ยิ่งโดนเหงื่อนะ ยิ่งใช้แขวนไปยิ่งโดนเหงื่อนะจะสวยมากนะครับจะสวยมาก เห็นไหมรอยเฉียงการปาดนะฮะรอยเฉียงการปาดบริเวณเนี้ยท่านจะเห็นไหมเห็นรอยเห็นร่องรอยนะครับแต่ว่า มันโดนปกคลุมแล้วก็ ปกคลุมไปด้วยขี้ไคลฝุ่นนะนะฮะไคลฝุ่น ไม่ใช่ขี้กุนะเป็นขี้ไคลฝุ่น นานเข้านานเข้าทับถมกันเข้านานเข้านานเข้าก็หนาขึ้นหนาขึ้นนะแต่พวกนี้ล้างออกได้นะครับล้างออกง่ายนะ ด้านข้างก็ปริแยกนะฮะ ยุบแยกเนี่ยนะครับว่าแยกนะยุบ ยุบตัวแยกตัวนี่คือการแยกตัว ส่วนการย่นท่านก็ลองดูตรงข้างๆข้างๆเกตข้างๆพระพักตร์อันนี้ฮะนี่คือการเหี่ยวการย่นนะฮะ เหี่ยวย่นนะฮะ มีความฉ่ำในเนื้อนะฮะฉ่ำตา นวลตานะฮะเราดูอย่างเงี้ยเหมือน เหมือนจะนุ่มนะเหมือนดูด้วยความรู้สึกตาเราเหมือนจะนุ่มตานะฮะแต่เนื้อท่านแกร่งมากนะแกร่งแข็งแห้งแข็งมาก ลองลองกระทบด้วยด้วยอะไรสักอย่างเนี่ย เนี่ยแข็งมากนะไม่ต้องกลัวแตกนะฮะ ผมชอบเอาผ้ามากระทบกันเสียงมันเสียงจะดังดังแบบสวยๆเนี่ย นะฮะ ดังแบบแข็งๆ พระเก่านะครับก็ ดูดูกันไปนะครับดูดูกันไป ชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็ ก็ลองไปหาดูอีก แบบหนึ่งนะครับมีหลากหลายให้เราเล่นนะฮะมีมากมายเลยพระสมเด็จนะครับเล่นให้ชอบเล่นสะสมให้มีความสุขนะฮะสะสมแล้วเป็นทุกข์อย่าไปสะสมนะฮะ สะสม ตามกำลังของเรานะครับสะสมตามกำลังทรัพย์ของเรา นะฮะ มีน้อยก็สะสมน้อยนะครับเล่นที่เราชอบนะฮะของถูกๆก็มีของแพงๆก็มี นะครับความสวยนะครับ อย่างเราอยาก อยากกินข้าวสักจานหนึ่งนะครับมันก็มีหลายร้านนะฮะหลายร้านนะบางร้านก็สามสิบบางร้านก็สี่สิบบางร้านก็ห้าสิบแต่ว่าไหนจะดีกว่ากันบางทีห้าสิบไม่ได้เรื่องก็มีนะครับยี่สิบบาทได้อร่อยรสชาติดีก็มีนะครับมันมันมีหลากหลาย ครับเล่นพระก็เหมือนกันนะครับ เป็นร้อยๆคนเป็นพันๆคนที่สะสมนะไม่ใช่ร้อยร้อยพันนะผมว่ามีมากกว่าพันมีเป็นนับหมื่นคนที่สะสมพระสมเด็จนะ มีนับหมื่นคนที่สะสมพระสมเด็จ แต่ละคนก็มีภูมิรู้ ทุกคนนะมีภูมิรู้มีความรู้ อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผลสุดท้ายก็อยู่ที่ความชอบของเขาเหล่านั้นนะครับบางคนก็เก็บอีกอย่างหนึ่งบางคนก็เก็บผ้าอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะความชอบนะครับ เซียนเขาถึงบอกไงส่งรูปมาให้ดูนะฮะส่งรูปมาให้ดูถ้าเขาชอบ เขาจะเช่านะฮะเขาไม่ได้บอกถ้าแท้เขาจะเช่านะเขาบอกว่า ถ้าเขาชอบแล้วเขาดูแท้นะเขาดูแท้ไงถ้าเขาดูไม่แท้ก็สรุปว่า พระถึงจะแท้ ถ้าเขาดูไม่แท้ก็ก็จบถ้าเขาดูแล้วเขาไม่ชอบก็จบนะฮะ มันอยู่ที่ความชอบของเขานะฮะ พระองค์เป็นสี่สิบล้านห้าสิบล้าน ในตำนานเล่าเรื่องมานะครับมันก็เป็นเพราะความชอบอ่ะ คนที่จะเช่าเขาชอบอ่ะ แล้วเขามีตังค์อ่ะ เขาก็เช่าได้ใช่ไหมฮะ ถ้าเขาไม่ชอบเอาให้เขาเขาก็ไม่เอานะครับ พระหนึ่งองค์เนี่ยถ้ามีถ้าคนชอบนะ ก็มีค่าถ้าไม่ชอบก็ไม่มีค่า นะครับ หวังว่าจะได้เห็นกันทุกมุมแล้วเนาะทุกมุมละด้านด้านล่างเมื่อกี้ได้ส่องให้ดูหรือยัง ด้านล่าง เนี่ยเนื้อแก่งขาวนะครับสวย โอเคนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ พักผ่อนร่างกายให้เข้มแข็งแข็งแรงนะครับ พร้อมต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาพรุ่งนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ให้กำลังใจกันนะครับ สังคมไหนมีเมตตาเยอะมีคุณธรรมเยอะสังคมนั้นก็น่าอยู่นะครับสังคมไหนมีแต่ อิจฉาริษยาสังคมไหนมีแต่ การให้ร้ายป้ายสีซึ่งกันและกันก็ อยู่ยากนะครับ เล่นพระก็ต้องมี พุทธธรรมพุทธ คติเตือนใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ